อันนี้เราก็คือถอนฟันเสร็จแล้วนะ <laughs> ตอนนี้ก็คือพูดไม่ชัด <laughs> มันตลกมาก มันพูดไม่ชัดนะ เราถอนมาข้างบนแล้วมาข้างล่าง หมดไปหกพันเอ็ดนะ
เหมือนเธอพูดหมดหกพันหกพัน
หกพันเอ็ด สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแตงอ่อนสาวลาวจ้า เดี๋ยววันนี้เอ่อแตงก็จะไปหาหมอฟันเนาะทุกคน แต่ว่าตอนนี้ก็เอ่ออยู่รถไฟฟ้าเอ้ยอยู่สถานีรถไฟฟ้าแพร่กษาเนาะเดี๋ยวเราก็จะไป แต่ก็เอ่อยังบ่ได้ไป หาหมอฟันก่อนเนาะ อาจจะเอ่อเดี๋ยวไปหา ไปเฮ็ดกับข้าวอยู่บ้านเจ้านายเก่าก่อนเนาะเดี๋ยวเราค่อยไปหาหมอฟันเด้อตอนนี้ก็เราก็กำลังรอรถมาเยอะแต่รถก็ยังไม่ทันได้มา บ้านเจ้านายเก่าก็อยู่ตรงเอกมัยเนาะเดี๋ยวเราไปบ้านเจ้านายเก่าแล้วก็ค่อยไปหาหมอฟันเพราะว่านัดหมอฟันไว้อยู่ อยู่พระรามเก้าเนี่ยแหละเนาะเอ่ออยู่เซ็นทรัลพระรามเก้าประมาณเก้าโมงเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่ <laughs> มั่วแล้ว <laughs> บ่ายสอง โอเคเดี๋ยวเรารอรถก็ได้ทุกคนรถก็ยังบ่ได้มาเนาะ ตอนนี้รถไฟฟ้ากำลังมาแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปขึ้นรถไฟฟ้ากัน ถึงสถานีพระโขนงแล้วเนาะเดี๋ยวเราก็จะไปแตะแบบไอ้ <laughs> แบบบัตรออก <laughs> เสียงก็จะแหบๆเลยนะทุกคนเพราะว่า เพราะว่าตอนนี้ เป็นหวัด <laughs> คือรถตัวเอง <laughs> แบบ โอเคเดี๋ยวเราเดี๋ยวแตงก็จะลงไปนั่งรถสีแดงต่อเข้าไปปีดีเนาะทุกคน เดี๋ยวลงไปหารถก่อน ผู้ชายรอ ไม่ใช่หรอ โอ้ยเอาลงผิดฝั่งป่ะเนี่ยน่าจะถูกหรือมั้ง คุณลงตัวเองเนาะ <coughs> ไอก็มาจ้าเดี๋ยวใส่แมสก่อนแต่ตอนนี้รถก็ใส่แมสนะทุกคนแต่ว่าถ่ายคลิป ก็เลยถอดออก ไม่ใส่ก็ได้หรอกมั้งเนาะเพราะว่าไปที่โล่ง นะเดินไปทางไหนนะ อ๋อนี่ไง อ๋อเราลงผิดที่จริงต้องไปลงฝั่งนู้นมันถึงจะใกล้ อะไรหรอก เรามันนักเดิน <laughs> เดินได้อยู่แล้ว เวลาวันหยุดไปถ่ายยูทูบนี่โคตรเหนื่อยเลยทุกคนแบบ เดินแบบเดินทั้งวัน เดินตั้งแต่เช้าจน จนมืด <laughs> กว่าจะได้เข้าบ้านประมาณ ปก ช้าสุดก็สี่ทุ่ม มีวันหนึ่งอ่ะกลับเข้าบ้านอ่ะตีหนึ่ง โคตรเหนื่อยจะตื่นมาทำงานไหว ทุกคนก็คือสิถามแล้วนะว่าคลิปนี้มีสาระอย่างนะ <laughs> ไม่มีอะไรหรอกทุกคน อ่ะเป็นหวัด เดี๋ยวใส่แมสก็ได้กลัวติดคนอื่น อ่าถ้างั้นก็คลิปนี้เอ๊ะวันนี้ถ่ายคลิปก็อาจจะใส่แมสนะทุกคนเพราะว่ากลัวกลัวหวัดไปติดคนอื่นเนาะ อุ้ยนี่ไงรถแดงมาแล้วรถแดงมาแล้ว ทำเลยนะเฮ้ยกลัวไม่ทัน รอด้วยนะ โอเคเดี๋ยวจะให้ดูนะคือรถสีแดงแล้วนะทุกคน อันนี้คือเรามาถึงแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราไปซื้อก๋วยเตี๋ยวกันเนาะ
เราก็คิดว่า
จ่ายตังค์ก่อน
ฟรีเลยเดินไกลเลย
นี่ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปซื้อก๋วยเตี๋ยวเข้าไปกินก่อนนะทุกคนคือตอนนี้คือหิวมากนะเวลา จะสิบเอ็ดโมงแล้วยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยจ้า เดี๋ยวเราไปซื้อก๋วยเตี๋ยวก่อนเนาะ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวตรง ตรงเนี้ยตรงซีดีเนี้ยอร่อยมากก๋วยเตี๋ยวเรือทุกคน เราก็เดินไปอะเนาะ รถก็คือจิวเจ้าจิวเจ้าทุกคน <laughs> หลายแฮง เดี๋ยวเราไปสั่งก๋วยเตี๋ยวกันเนาะ อันนี้ก็คือถิ่นถิ่นที่เคยทำงานเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่า เอาก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กสามค่ะ มีเนื้อไหมคะ มีเนื้อไหมคะ เอาเนื้อสามค่ะ ใช่ค่ะ กลับบ้านนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็รอกันนะทุกคน รอกับเจ้าเฮ็ดกันเนาะ เออขอบคุณค่ะ อันนี้เราก็คือไกลมาแล้วร่วงทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเดินเข้าไป อ่าในซอย ในซอยหมู่บ้านนี่แหละ ใกล้ๆประมาณห้านาทีถึง อันนี้ก็คือซื้อไปฝากน้องนะ <laughs> เยอะมาก แต่เราก็จะเดินเข้าซอย มาถึงบ้านตาหน้าแล้วเนาะทุกคนค่ะตาหน้าก็เดี๋ยวเราเข้าไปเจอน้องๆกัน ฮัลโหล สวัสดีจ้า ฮะ มาแอร์ตื่นยัง ตื่นแล้วเหรอ เออเดินไอ้มาไกลมาถึง คลินิกหมอฟันแหละวันนี้เรามากับเพื่อนนะทุกคน <laughs> เพื่อนก็จะขี้อายนิดนึง <laughs> จริงมาเดินตรงนี้ยังรู้สึกว่าตัวเองสวยมากเลยนะทุกคนเพราะว่าเขาก็จะถามว่า นวดไหมนวดไหม <laughs> รู้สึกว่าตัวเองสวย อันนี้เราเดินเลย นี่ <laughs> มันถามแบบเยอะมากอันนี้เดี๋ยวเราก็จะถึงคลินิกแล้วทุกคน เพื่อนก็คือแบบเดินออกนอกแล้วจ้ะ อันนี้เราก็มาถึงคลินิกหมอฟันแล้ว ใช่ กำลังเอาบัตรให้คุณหมอ นั่งรอก็ได้
มีถอนฟันด้วยนะคะคุณหมอเป็นคนถอนเองนะคะมีเบิกอะไรไหมคะ
ได้ค่ะ อืมไม่มีค่ะ
เลือกสียางเป็นบอร์ดไหนนะคะ
อ่าได้อันนี้ใช่ไหมคะ
อันใช่ค่ะ
เลือกเป็นสี สี่สิบหกค่ะ
สี่สิบหกนะคะเดี๋ยวคนไข้นั่งรอวัดความดันด้านนู้นนะคะ
ใช่ค่ะ เอ่อ อันนี้เดี๋ยวหนูเข้าไป เอ่อปรึกษาคุณหมอก่อนไหมคะเพราะว่าหนูมีคลินิกที่ที่แบบว่ามันมันลดค่าใช้จ่ายลงมา นิดนึงอะค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปคุยกับคุณหมอก่อนก็ได้ค่ะว่า
เรื่องถอนฟันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ฟันคุด
อ๋อ เป็นถอนหรือว่าผ่า ของคนไข้ว่าเป็นการถอนหรือว่าเป็นการผ่าฟันคุดนะครับคนไข้
อ่ามันมันมีถอนแล้วก็มีผ่าฟันคุดด้วยค่ะ
อ่าใช่ครับคนไข้อันนี้จะแนะนำให้ให้ทำกับทางคลินิกโดยตรงนะ
ที่
นะครับใช่เพราะว่า
ถ้าถ้าเป็นผ่าใช่ไหมคะ
ทั้งถอนทั้งผ่าเลยนะครับคนไข้เพราะว่าถ้าในกรณีที่ไปทำคลินิกข้างนอกหรือว่าโรงพยาบาลนะครับคนไข้จะค่อนข้างใช้เวลาที่นานมากกว่าคนไข้จะได้คิวเพราะฉะนั้นฟันของคนไข้จะไม่เสร็จ
หรอ
นะครับ
อ๋อไม่ไม่ไม่นานค่ะคุณหมอก็บอกว่า
อ่าแล้วก็แล้วก็ในส่วนตรงเนี้ยนะครับอ่าของเราอ่ะจะแนะนำให้คนไข้ทำกับทางคลินิกโดยตรง
อันนี้ก็คือเป็นมื้อวันใหม่เนาะทุกคนนี่ไปหาหมอฟันเนาะเมื่อวานเนี่ยว่าสิอัดคลิปตอนอ่าอยู่หน้าคลินิกว่าเออออกมาเสร็จแล้วนะหยัง แต่มันถอนฟันคุดไอ้ผ่าฟันคุดข้างล่างเนาะทุกคน แล้วก็ข้างเทิงก็คือถอนฟันคุดก็คือแบบปวดมากแล้วก็เว้าพูดไม่ชัดด้วยอะตลกมากทุกคนแบบเจ็บก็เจ็บพูดไม่ชัดก็ไม่ชัดเนาะอันนี้ก็คือเอา อันนี้ก็คือผ่าแล้วก็ข้างเทิงก็คือถอนออกมาเนาะคือตอนถอนก็คือแบบ อืมเป็นยานแฮงทุกคนแบบไปจับผู้ช่วยหมอเนาะจับมือเขาเจ้าว่า <laughs> ยานเนาะบ่เคยบ่เคยถอนฟันคุดเนาะอันนี้ก็ยังบวมๆหน่อยนึงหน่อยนึงเนาะเดี๋ยววันที่สิบเจ็ดก็อาจจะไป ไปผ่า ไปผ่าอ่ะเขาเรียกอะไรนะ ไม่ใช่ผ่าเนาะ ไปตัดไหมเออตัดไหมที่หมอเย็บไว้อะ อันนี้ก็คือเป็นหวัดเป็นไอจ้ะทุกคน <laughs> น่าสงสารฟันก็เจ็บแล้วก็ เป็นหวัดเป็นไอด้วย ไม่สบายเนาะทุกคน เมื่อวานเนี่ยก็คือหมดไปหกพันเจ็ดแบบ <laughs> จะเป็นลม <laughs> ก็คือแบบ อันนี้ก็คือยังยังบ่มันบ่ได้ปวดเนาะทุกคนแต่ว่า แต่ว่ายังกินแบบของแข็งๆบ่ค่อยได้เนาะ เพราะว่าเมื่อวานนี่เอ่ออ่าเนี่ยที่ค่าใช้จ่ายก็คือแบบผ่าฟันคุดสามพันห้าถอนฟันคุดก็ พันห้าเนาะแล้วก็ค่าเปลี่ยนยางอีกพันห้าค่ายางอีกสองร้อยก็ได้เป็นหกพันเจ็ดเนาะ แล้วก็จะมีเดือนหน้าอีกครั้งนี้ที่นี่เดือนหน้า อันนี้ก็ผ่าแล้วก็ถอนคือกันอันนี้ก็ อันนี้ก็คือจบแล้วเนาะตอนแรกว่าจะแบบจะอัดคลิปตั้งแต่อยู่ในคลินิกว่าออกมาแล้วนะอย่างจะซีตอนแรกว่าเออตอนเช้าเดี๋ยวจะได้มีคลิปลงค่ะนะว้าวว่าซะทุกคน <laughs> ตลกมากเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาคลิปให้ทุกคนเบิ่ง นะ <laughs> โอเคทุกคนฝากติดตามอ่าเพจแตงอ่อนสาวลาวแล้วก็กดกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ในเด้อทุกคนมีหยังกะติได้นะ เดี๋ยวไปปรับปรุงเนาะเพราะว่าเราก็ยังมือใหม่เนาะแล้วก็ทุกคนก็บอกว่าเอ้ยเสียงเบาไป นู่นนี่นั่นเนาะแต่ อันนี้ก็ยังบ่ได้ซื้อไมค์เนาะแต่ปกติก็เป็นคนเว้าดังอยู่แล้วเอ้ยเป็นคนเว้าค่อยอยู่แล้วเนาะเจ้านายก็บอกอยู่ว่าให้แบบให้พูดดังๆหน่อยอย่างนั้นนะก็เป็นคนเว้าค่อยเนาะ เดี๋ยวจะพยายามปรับตัวอยู่เนาะแต่ปรับมานี่ก็หลายปียังบ่ดังจักเทื่ออยู่ <laughs> โอเคจ้าทุกคนสบายดีบ๊ายบาย